อ่าสวัสดีค่ะ <laughs> ทุกคนค่ะสวัสดีค่ะโอเคครูไม่รู้ว่าสัญญาณชัดหรือเปล่านะคะครูมีเวลาแค่สิบนาทีเท่านั้นนะคะก่อนที่ครูจะ เอ่อไปนะคะท่องเที่ยวสิงคโปร์นะคะแล้วก็ไปดูฟุตบอลวันนี้นะคะอ่ะมาให้พวกเราสั้นๆนะคะที่จะทำให้เราปลุกพลังกันแบบรวดเร็วแล้วก็ อัศจรรย์ใจมากๆวันนี้อาจจะเปิดเพลงน้อยนะเพราะว่าเดี๋ยวมันรีบนะเนื้อหามันรีบนะคะใครมาที่หลังก็ย้อนดูสวัสดีคุณมิ่งขวัญสวัสดีคุณแป้งโกะนะคะสวัสดีคุณกันนิกาคุณแม่ตุ้มสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะคือวันนี้ครูได้ไป ทำเกี่ยวกับ พันธสัญญานะคะกับทีมงานครูหลายๆคนนะคะที่ จะไปปลดหนี้ขยี้รวยนะคะหลายคนมากๆเลยแล้วก็ เราบอกกันไว้ว่าถ้าเกิดว่าไม่ถึงห้าร้อยคนเนี่ย เราจะไม่ไปนะเออประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ที่นี่ประมาณ ตี ตีสักตีสี่นะคะพวกเขาก็ยังคงแบบว่า จะเอาให้ได้อยู่ อ่ะสวัสดีค่ะต้องหัวใจรัวๆให้กับนะคะแม่งานนะคะครูเอย่าอภิญญาพันธสานะคะอ่ะที่สามารถรวบรวมแล้วทำให้เกิดงานนี้นะคะปิดหนี้ขยี้รวยเป็นอ่าการตลาดเหนือมนุษย์นะคะ ปีละหนึ่งครั้งนะคะที่หลายคนถามว่าครูคะหนูอยากจะประสบความสำเร็จแบบครูหนูจะทำอย่างไรดีครูใช้การตลาดอะไรไม่ว่าใครที่เป็นเจ้าของแบรนด์หรือคนธรรมดาค่ะสามารถเรียนรู้และจะมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมได้แน่นอนจากการที่มาเรียนนะคะหนึ่งปีครั้งเดียวนะคะกับการอธิษฐานจิตของครูค่ะ และพวกเขาก็ทำมันได้ค่ะกับห้าร้อยคนนะคะในเวลาของสิงคโปร์ก็คือประมาณตีสี่กว่านะคะ ซึ่ง วันนี้ครูได้ขนลุกนะคะแล้วก็รู้สึกดีกับ สิ่งที่พวกเขาได้ร่วมทำค่ะถ้าวันนี้ครูเองครูจัดสัมมนามาเยอะมากค่ะระดับห้าร้อยคนเนี่ยก็บ่อยไปค่ะครูสามารถที่จะเชิญชวนเอลโล หรือ motivate ให้พวกเราทุกคนที่อยู่หน้าเพจครูเนี่ยมามาได้ตลอดอยู่แล้วค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นคือ ครูโปรโมทน้อยมากค่ะ แต่ มันเกิดปาฏิหาริย์นะคะกับการที่ เราได้ส่งต่อเรื่องราวดีๆให้กับลูกศิษย์ของเรา เราไม่ต้องพูดเยอะค่ะ เราแค่บอกว่า นี่คือคำอธิษฐานที่หนึ่งปีมีครั้งเดียวค่ะถ้า ฟ้าส่งให้เรามาพลิกชีวิตเราจะได้เจอกัน ไม่ต้องพูดอะไรมากมายค่ะพวกเขาเหล่านั้นรวมพลังกันค่ะเพื่อจะให้มันเกิดขึ้น มันคือความขนลุกมันคือความปิติยินดีที่ มันเหมือนเราได้เห็นตัวเอง อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งและอีกครั้งอีกครั้งและอีกครั้งนะคะ ในวันที่ครูสิตาลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะหนูรู้ไหมคะว่าครูเอง ทุ่มเท สุดชีวิต ครูเอง ไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้ค่ะ ครูเองไม่มีคำว่า พรุ่งนี้ก็ได้ ไม่ฉันจะทำวันนี้ให้มันเกิดขึ้น ตีสี่ของสิงคโปร์ที่นี่ค่ะอาจจะเป็นตีสามที่บ้านเราพวกเขาเหล่านั้นยังคง ไปเชิญชวนไปบอกโอกาสผู้คนค่ะว่ามางานนี้เถอะจะพลิกชีวิต มันเหมือนตอนที่ครูเองเปลี่ยนชีวิตเลยค่ะ ครูนอนประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มครูตื่นประมาณตีสองตีสามค่ะครูลุกขึ้นมาเอาจริงกับชีวิตแบบนี้ เกือบแปดเดือนค่ะ ไม่ใช่ไม่นอนนะคะนอนแต่ว่านอนแค่ช่วงที่ร่างกายเราชาร์จแบตสี่ทุ่มถึงตีสองค่ะที่เหลือเราลุกขึ้นมาค่ะ ครูได้เห็นลูกศิษย์หลายคนที่ ถ้าเกิดครูตายไปจากโลกใบนี้เขาเอง สามารถที่จะทำมันได้แล้ว มันคือความภูมิใจค่ะที่ เราไม่ได้มีพลังแห่งความบ้าหรือความเอาจริง ในชีวิตแค่คนเดียวค่ะแต่วันนี้เราได้ถ่ายทอด ดี เอ็น เอ การเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ให้กับลูกๆของเราลูกศิษย์ของเราทุกๆคนที่ เชื่อว่าไม่มีพรุ่งนี้ให้แก้ตัวค่ะเพราะครูบอกค่ะว่าถ้าเที่ยงคืน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ไม่ครบห้าร้อยคนคือครูไม่ไปก็คือพรุ่งนี้เมื่อวานเนี้ยก็คือครูไม่ไป นะคะถ้า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็คือจะอีกราคาหนึ่งทุกคนก็ เข้ามาครูไม่รู้หรอกว่าเอาทำถึงกี่โมงเพราะว่าครูบอกว่าหวังว่าพรุ่งนี้ครูตื่นมามันจะมีห้าร้อยคนค่ะและเมื่อครูตื่นมาครูจับโทรศัพท์ไปนั่งฟีดดูค่ะครูขนลุกไปหมดเลยค่ะและครูได้ค้นพบว่าพวกเขาเหล่านั้น คนที่เลือกนะคะที่จะให้งานนี้มันเกิดอย่างครูเอย่าอภิญญาพันธสารเนี่ยต้องบอกว่าเป็นนักธุรกิจพันล้านค่ะเขาไม่จำเป็นที่จะต้องอดหลับอดนอนหรือต้องมาเป็นแอดมินเพื่อทำให้กับ ครูหรือใครก็ไม่รู้ที่ไม่รู้จักกันค่ะแต่ต้องขอปรบมือดังๆให้กับตัวเขาค่ะที่ยอมสละเวลา อันมีค่าของเขามาเพื่อใครก็ไม่รู้ค่ะที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิต แอดมินหลายคนค่ะในทีมของครูเอย่ารวมถึงทีมงานคุณภาพของครูหลายคนค่ะแม่ทัพแม่ทีมหลายคนค่ะ ยังคงร่วมลุ้น อย่างกับเราเชียร์บอล แห่งจักรวาลกันนะคะมันทำให้ครูได้รู้ว่าการปลุกพลังที่แท้จริงนั้นมันไม่ใช่การที่ครูไป motivate เราค่ะ แต่มันคือการที่เราได้ ลุกขึ้นมารับผิดชอบหน้าที่ของพวกเราเองค่ะ ครูดีใจค่ะครูรู้สึกว่าครูตายตาหลับนะคะกับ กับสิ่งที่พวกเขาได้ทำไม่ใช่แค่เราที่ให้พลังครูค่ะ ไม่ใช่แค่ครูที่ให้พลังเราเราทั้งคู่ต่างเป็นสนามแม่เหล็กซึ่งกันและกันต่างเป็นประจุไฟฟ้าให้กันและกันค่ะขอบคุณพวกเราทุกคนสุดหัวใจค่ะวันนี้หัวข้อนี้สิบนาทีนี้ครูเชื่อว่าพวกเราได้รับรู้เกี่ยวกับพลังมหัศจรรย์ที่มันซ่อนอยู่ในตัวเราค่ะถ้าวันนี้ เราเลือก เพื่อที่เราจะทำให้มันเกิดขึ้นจริงๆผ่านตัวเราเองจริงๆโดยที่ครูเป็นแค่ป้ายบอกทางค่ะเราจะลุกขึ้นมาสร้างปาฏิหาริย์ให้กับชีวิตเราค่ะเราจะลุกขึ้นมาทำบางสิ่งบางอย่างในขณะที่บางคนเกิดก็เกิดไม่เกิดก็ไม่เห็นต้องเป็นอะไรเลยเพราะเขาก็คืนเงินอยู่ดี เราจะเจอคนมากมายหลายแบบค่ะ มีทั้งคนที่อยากช่วยคนให้เปลี่ยนชีวิตมีทั้งคนที่ ยังไงก็ได้ และมีทั้งคนที่ไม่เป็นไรกูไม่รีบ มันมากมายค่ะแต่สิ่งหนึ่งครูได้ค้นพบและได้มองเห็นว่ามันมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งค่ะจากห้าร้อยคน ยี่สิบสามสิบ คนค่ะที่เอาจริงกับชีวิตและครูต้องขอแสดงความยินดีกับพวกเราทุกคนค่ะที่จะได้พลิกชีวิตอย่างแน่นอนค่ะหากคุณทำแบบนี้ในทุกๆวัน ไม่มีทางเลยค่ะที่พลังในตัวคุณจะหมดลง ครูเองค่ะไม่ได้บอกให้เราทำงานหนักค่ะครูเองไม่ได้บอกให้เราต้องทำงานจนไม่หลับไม่นอนค่ะแต่ครูเองบอกให้เรามีพลังในตัวเราเองค่ะเราต้องลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตของตัวเราเองค่ะผ่านบทเรียน ของชีวิตเราเองค่ะครู ไม่สามารถคายความสำเร็จของครูแล้วแปะให้เราได้ถ้าครูทำได้ครูจะทำให้แต่ทั้งหมดทั้งมวลความสำเร็จมันเกิดขึ้นจากการที่เราเลือกแลกแล้วก็ลงมือทำค่ะแต่มันไม่ใช่เลือกแลกแบบทั้งชีวิตค่ะแต่เราเลือกแลกแบบสั้นๆค่ะแล้วเราพลิกชีวิตแปดเดือนเท่านั้นนะคะจริงๆเจ็ดเดือนเท่านั้นนะคะที่ครูนำพาธุรกิจสู่ร้อยล้านแต่ครูไม่รู้ตัวเลยไม่รู้ตัวเลยเพราะครูวิ่งสุดแบบเนี้ยทุกวันค่ะครูอยากจะบอกพวกเราทุกคนค่ะว่า หลายคนมักจะเป็น คือ จุดไฟให้ตัวเองแค่ตอนที่มันฉุกเฉินแล้วแต่ครูสิตาเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยจุดไฟให้ตัวเองเมื่อถึงเวลาฉุกเฉินแล้วหลังจากรู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะครูมักจะจุดไฟให้ตัวเองเสมอๆค่ะเพราะ ในเมื่อร่างกายของเราหัวใจของเราสายตาของเราพลังเรี่ยวแรงของตัวเราเขายังลุกขึ้นมาทำให้เราแล้วเหตุใดเราเราจึงหมดแรง วันนี้ถ้าเกิดร่างกายเราเขาเกิดไม่รับคำสั่ง เพราะเราพูดคำว่าหมดแรงบ่อยหมดพลังบ่อยคุณก็คือคนพิการคนหนึ่งคุณก็คือคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตคนหนึ่งอย่าให้ความเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตทางความคิดมาทำให้ร่างกายเราต้องเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเลยเนาะ อืม หมดเวลาแล้ว อืม หมดเวลา เชื่อว่าพวกเราคงจะได้อะไรเนาะกับสิบนาทีนี้กับครูสิตานะคะ ดังนั้นการที่เราจะปลุกพลังตัวเองนั้นนะคะ เมื่อเราเจอต้นแบบแล้วสิ่งที่เราจะต้องทำคือการลงมือทำค่ะ ลงมือทำจนได้มันมาค่ะ ด้วยความสุข ลงมือทำจนได้มันมา ด้วยปาฏิหาริย์แห่งชีวิตที่เรายังมีชีวิตอยู่ ลงมือทำเพื่อให้ได้มันมาและรู้ว่าผลลัพธ์มันคู่ควรและหอมหวานมากเพียงใด ลงมือทำให้ได้มันมาค่ะ เพราะรู้ว่าการให้เนี้ยเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ จงลงมือทำด้วยความรู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นแค่มนุษย์ตัวเล็กๆ ที่ไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับโลกใบนี้เลย จงลงมือทำแบบรู้ว่าเราเกิดมาเพื่อสร้างสรรค์จรรโลงใจโลกนี้ไปด้วยกัน ครูเองไม่ใช่ผู้วิเศษค่ะ ครูเองไม่ได้มีเวทมนต์ค่ะ ครูเองมีหนึ่งสมองสองมือเหมือนเราค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่ ครูยังคงทำอยู่ทุกวันนี้ ครู สะบัดธงชาติไทยค่ะ อยู่ในหัวใจครูเสมอค่ะ ทุกๆที่ที่ครูไปครูรู้สึกว่า เราเองกำลังไปปักธงชาติไทยให้กับโลกใบนี้ได้รู้จัก คนไทยค่ะ ที่มีหัวใจของพลังงานบวก คนไทยที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างรวดเร็ว คนไทยที่ ไม่เคยเป็นเอกราช ไม่เคยเป็นทาสของชาติใดนะคะ มีแต่ ความชนะอยู่แล้ว เราอยู่ในเชื้อชาติที่มีความชนะอยู่ในเซลล์ทุกอนูค่ะ เราจะไม่ยอมให้ความขี้เกียจชั่วคราวมาทำให้ชีวิตเราชิบหายหายนะนะคะ แต่เราจะทำให้การลงมือทำด้วยความสุขสนุกและ การลงมือทำ เรื่องดีๆนั้นเกิดขึ้นกับเราค่ะ ครูจะไม่มีวันที่จะไปเขวในสิ่งที่มันคือประโยชน์ส่วนตนค่ะ เพราะเรารู้ว่ายิ่งเราสร้างคุณค่าให้กับผู้คนมากเท่าไหร่ เรายิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้นนะคะ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้ครูเชื่อว่าเราคงจะตื่นรู้และมีชีวิตที่มีความสุขไปกับครูค่ะ ขอส่งพลังให้พวกเราทุกคนจากสิงคโปร์ค่ะ ได้มีความสุขตราบนานเท่านานนะคะ จนกว่าเราจะจากกันไปจากโลกใบนี้ค่ะ ไม่มีพลังอะไรยิ่งใหญ่เท่ากับพลังในตัวเราที่เราปลุกมันให้ตื่นค่ะ และเมื่อตื่นแล้วก็อย่าเพิ่งหลับนะคะ เพราะเมื่อเราหลับอีกครั้ง ขอให้เป็นการหลับที่เราจะจากไปจากโลกใบนี้ไปด้วยกันค่ะ ด้วยหลักจากใจจากครูสิตาค่ะ ถ้าเราเรียนรู้กับครูได้ผลนะคะ ครูเชิญชวนทุกคนนะคะ ให้มาแคมป์นะคะ แคมป์นี้จะเปลี่ยนชีวิตคุณจริงๆนะคะ ครูมั่นใจว่าทุกอนูเซลล์ของเราจะตื่น แบบไม่มีวัน ที่จะขี้เกียจอีกเลยกับสุดยอดแคมป์นะคะ Action to Power สอง นะคะ ปลุกพลังสั่งความรวยในทุกๆด้านค่ะ ราคานะคะจาก หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท โปรโมชั่น หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย รีบทักไปที่ ไลน์ แอดโค้ด underscore สิตาก่อนขึ้นราคาในวันพรุ่งนี้ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ รักนะ